มาออกแล้ว ขณะนี้ ผ่านเงินเป็นตัวนำคู่กับขวัญใจปีโป้ ขวัญใจปีโป้ผ่านเข้ามาเป็นตัวนำขวัญใจปีโป้เป็นตัวนำผ่านเงินเป็นตัวที่สอง ขวัญใจปีโป้จะเป็นตัวนำผ่านเงินเป็นตัวที่สอง ที่โค้งไปสามขวัญใจปีโป้จะเป็นตัวนำผ่านเงินเป็นตัวที่สอง ขวัญใจปีโป้ เป็นตัวนำพาเงินเป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้ายที่บอกทางตรงขวัญใจปีโป้เป็นตัวนำพาเงินเป็นตัวที่สอง ขวัญใจปีโป้จะเป็นตัวนำพานเงินเป็นตัวที่สอง ขวัญใจปีโป้จะเป็นตัวนำพานเงินเป็นตัวที่สอง ไปเก้าขวัญใจปีโป้เป็นตัวนำขวัญใจปีโป้เป็นตัวนำพาเงินเป็นตัวที่สองขวัญใจปีโป้เป็นตัวนำพาเงินเป็นตัวที่สองขวัญใจปีโป้เป็นตัวนำ ขวัญใจปีโป้หมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง1 นาที 9.35 วินาที ผ่านเงินหมายเลข4ชนะที่สองเวลาวิ่ง1 นาที 9.44 วินาที